รุ่นใหม่ให้
อ่า
ใครอยากเรียนรู้ประวัติศาสตร์ถามผมได้เลยว่าผมนี่
แน่นเปรี้ย
background แน่นมาก
อันนี้คือรักกันใช่ไหม
รักกันมากเจอมาหลายเรื่อง
แฟนครับมีสี่คนไม่ต้องพูดกันเสียค่าเปลืองค่าแอร์
โอเคสำหรับ
เจอ
บทของท้าวศรีจุฬาลักษณ์ที่ได้รับหรือว่าแม่ละอองคำที่ตอนนี้เราออกมาจากที่กักขังแล้วเคลียร์ใจกับพระสนมเจ็ดวันนี้แล้ว เรามีแผนการอะไรต่อไหมคะ
มันจะดี
เอานิดๆค่ะนิดเดียว
เอาเป็นว่า อันนี้ตัวละครตัวเนี้ยบินว่าจะเป็นตัวแทนของมนุษย์คนหนึ่งอะที่แบบ
ค่ะ
มีผิดพลาด มีการ
ผมผมไม่ใช่ตัวแทนมนุษย์นะ
อันนี้ เอาผมไม่พูดเองไงอันนี้ก็โชว์ความดีงามของท้าวสิงห์จุฬาลักษณ์
ครับ
คือบินว่าเขามีความเป็นมนุษย์อะแบบเหมือนเขาอาจจะเคยผิดพลาดในวัยเยาว์แบบว่าเด็กอะเนาะลูกเจ้าเมืองเฮ้ยเราอยากได้พจน์อะเรารู้ว่าเราต้องมาทำภารกิจนี้ เราก็อาจจะเลือกใช้วิธีที่มันแบบผิดพลาด คราวนี้เขาถูกจำตรุมาเนี่ย แล้วเขาออกมาครั้งเนี้ย ดูเหมือนจะดีนะ แต่ก็ไม่รู้จะมีอะไรหรือเปล่าเพราะว่าอยู่ในคุกมาสามปีนี้ว่า ตัวละอองคำเขาก็คิดอะไรได้หลายๆอย่าง แต่ก็ต้องมาดูกันว่าจินดาจะรอดเงื้อมือละอองคำไหม เพราะว่าชีก็ไม่เคยมาเล่นๆเออ
อ่าต้องบอกเลยว่ามีแผนการเล็กๆน้อยๆแอบซ่อนอยู่เหมือนกัน แล้วยังหวังว่าจะได้กลับมาเป็นพระสนมอยู่ไหมคะ
ไม่ใช่พระสนมค่ะอัครมเหสี
โอ้โห ไม่ได้อยากกลับมาเป็นพระสนมนะคะ แต่ว่าจะขึ้นมาเป็นอัครมเหสี
มงลงเท่านั้น
อ่าต้องบอกว่าความเข้มข้นจะต้องติดตามนะคะ อีก 3 EP สุดท้ายของเราอะมากันที่คุณพลอยค่ะนะคะ กับคุณพี่เรนพลเทพของเรา
ครับผม
เหงาไหมคะอยู่ฝั่งนั้น
เหงาไม่ไหวมีหวีไหมฮะตอนนี้
ไม่ค่ะแต่ว่าทะลุมา
เพราะว่าส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ในเรื่องคือเขาก็จะมัดมัดผมให้แต่วันนี้เขาอยากแบบเออเป็นลุคแมคโบนิดนึง
ลุกแน่ๆ
ก็ไหนผมแวะซื้อหวีที่ท็อปให้ผมหน่อยได้ไหม
เอาหวีเราให้เขา
เนื่องจากว่าวันนี้เราทะลุมิติมาค่ะ อาจจะค่อนข้างเร่งรีบนะคะมาในแนวนักรบของเรา
ใช่
ต้องบอกว่าวันนี้ที่ซีคอนสแควร์ของเราเนี่ยนะคะก็อยากจะพูดถึงความรู้สึกวันนี้นะคะ ให้พูดถึงความรู้สึกว่าเรามาเจอแฟนคลับของเราในวันนี้อีกมารู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็จริง ๆ วันนี้เป็นวันที่สองของพลอยครับ
ค่ะ
ก็คือเคยมาแล้วรอบที่แล้วอะรอบหนึ่งรอบนั้นก็รู้สึกว่าตื่นเต้นมากแล้วก็เป็นงานที่ใหญ่มาก แล้วเราเราได้เห็นเอ่อบรรยากาศต่างๆ ที่ที่เราได้ถ่ายทำซีรีส์เรื่องนี้ได้อยู่ที่นี่เลย
ค่ะ
แล้วก็มันมันมีทั้งข้อมูลต่างๆ มีทั้งเอ่อขนม หรือร้านค้าต่างๆที่ที่ที่ใกล้เคียงกับยุคนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
เราก็รู้สึกว่าเออตื่นเต้นมากแล้วก็งานเป็นยิ่งใหญ่มาก แล้ววันเนี้ยก็ไม่ต่างจากวันนั้นเลยนะก็ยังรู้สึกตื่นเต้นเหมือนเดิมครับแล้วก็ดีใจมากครับที่ทุกคนมางานนี้ครับ
ค่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะในบทบาทของซีรีส์ตอนนี้เราเริ่มไม่ไว้ใจท้าวศรีสุดาจันทร์แล้วใช่ไหมคะ
จริงๆถ้าดูตั้งแต่แรกก็ไม่ไว้ใจตั้งแต่ตอน
อ๋อไม่ไว้ใจตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ตอนสองตอนสองนะครับตั้งแต่ตอนเจอ
เราหวาดระแวง
ใช่ครับ
พี่เขาจะแบบสายตาแบบมองอยู่ตลอดเวลา
เปรียบเหมือนเหยี่ยวในอโยธยา
แล้วตอนนี้นะคะอย่างที่ก่อนหน้านี้เราได้ทราบแล้วว่าเราออกข่าวได้ออกมาจากที่กักขังแล้วนะคะ แล้วสำหรับท่านขุนแม่อยากจะช่วยให้แม่ละอองคำได้กลับมาเป็นพระสนมหรือว่าอัครมเหสีไหมคะ
ก็จริงๆ สิ่งที่ผมเล่นไปคือผมผมรู้สึกว่าสิ่งที่เราทำทำไปก็คือการวางยาเหมือนกัน
ค่ะ
แต่ไม่ได้วางยาพระชัยราชา แต่วางยาลูกของพระชัยราชา
ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่เขาควรจะได้รับโทษกลับคืนมาก็คือ ก็ต้องมาเป็นคนที่เหมือนป้องกันไม่ให้ใครใครวางยาพระชัยราชาได้ ก็คือเป็นคนรับรับหน้าที่เสวยอาหารแทนอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีโอกาสที่จะโดน โดนวางยาได้ ผมก็รู้สึกว่าผิดก็ต้องชดเชยด้วยด้วยสิ่งเก่าที่ที่เคยทำไปอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใครเข้าใจไหมเนี่ย
กำลังจะบอกจะสรุป
เข้าใจนะครับ
เออมิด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 สรุปหนึ่ง
ก็คือแบบเขาจริงๆเขาก็รักน้องของเขาแหละเขาก็อยากให้ชีวิตนึงอะออกมาก็ชดเชยความผิดซะเคยทำผิดในกับพระชัยไว้ก็มาชดเชยความผิดด้วยกันเป็นการชิมอาหาร
ค่ะ
คือหมายความว่า
คือรู้ว่าน้องผิด แต่ออกมาก็ต้องคือชดเชยความผิดกับสิ่งที่ตัวเองทำแต่มันมีโอกาสให้เธอออกแล้วนะอะไร
ยัง ยังรักในความถูกต้องอยู่ผิดก็ว่าไปตามผิดอะสรุปสั้นๆให้เลย
ใช่
สรุปคือ
ขอบคุณมาก
เฮ้ยถ้าให้เอาหมูสรุปนี่น่าจะอยาก
ไม่อยากไปอีก
สั้นๆได้
ช่วยผ่านไปที่พี่บัวเลยฮะ
พี่บัวพี่บัวบ้าง
พี่บัวสรุปเลยค่ะ
สรุปรอมันหน้า
พี่บัวก็พี่บัวนี่ถ้าเป็นอาหารก็คือผู้คุมกฎก็คือเป็นผู้คุมกฎในในในความเป็นแล้วเจอพี่บัวครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเข้ม
กูโยนมาทำไมคะ
รู้ไหมรู้ไหม
ได้ ส่งคิวไปเลยค่ะส่งคิวไป
เออ
ฮะให้ให้ให้ทำอะไร
เลย
เดี๋ยวผมพูดถึงอะไรนะบทบาทใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เราเล่นเป็นยังไงอะไรยังไงว่า
สวัสดีครับ
เออบทบาทบางครั้ง
ตัวมันร้ายตัวมันร้ายเร็วๆแส
คุณแสคุณแส
เราเป็นคนดีนะ ไม่คือแต่เนี่ยจริงๆเราเป็นทีมจิตดีเราก็เลยเราเราไม่เคยมองว่าเราร้ายเรารักษาผลประโยชน์เรารักษาผลประโยชน์ของพี่เป้ยของน้องนายเราอะไรเงี้ยซึ่งมาก่อนแล้วเราก็คิดว่าเราอยู่มานานเราก็เลยเลยแบบ
ค่ะ
spy ทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ชอบมากที่จะไปนะ
อะไร
รู้สึกว่าเท่าแก่แสงอะหรืออยากจะเป็นอัครมเหสีแทน
ใครจะไปรู้ก่อนเธอมาถึง
อ้าว
ไม่แน่ ใครจะไปรู้ก่อน
อ่าอ่าอ่า
เรื่องนี้เราเล่าจากเล่าจากมุมมองของจินดาเนาะนั่นคือก่อนจินดามาถึงวังเนี่ยมันมีอาจจะมี side story ที่เรามีอยู่แล้วกับจิตรดีหรือว่าชัยราชา
เราหรือว่ากับคนข้างๆนะ
ค่ะ
อ
วันนี้เพิ่ง
เลย
เพิ่งเพิ่งมาตีเมืองตอนที่พระชัยมามานี่เองครับ
แล้วเราในบทของคุณบัวค่ะข้อแก่แสงของเราที่ตอนนี้เราเหมือนจะเริ่มกันข้อกับท้าวศรีสุราจันทร์นะคะ
ค่ะ
แต่ว่าจะต้องแอบถามว่าเราจะสู้เขาไหวไหมคะ
เรามั่นใจว่าเราไหว
โอ้โหดุเดือดมาก แสดงว่าเราได้มีการแอบวางแผนอะไรไว้เป็นที่เรียบร้อย
เราเราว่าเขาแบบแสนมีแผนนะคะแผนหนึ่งถึงแผนสี่
ตอนนี้ตอนนี้แผนเปิดมาแล้วประมาณขั้นที่เท่าไหร่นะคะ
เราอยู่ใน ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งเดียวโอ้โหครึ่งเดียวยังเข้มข้นขนาดนี้
เดียว
ครับ
ต้องบอกว่าเถ้าแก่แสงก็มีแผนมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนะคะแล้วก็แผนแต่ละแผนล้ำลึกมากนะคะ แล้วก็ในบทเนี่ยจะค่อนข้างดุนะคะแล้วก็ค่อนข้างแบบเคร่งขรึมเคร่งเครียดจริงจังมากเลย ในแต่ละทุก EP แบบเข้มข้นมากๆแล้วก็ในกองละครหรือว่าสำหรับทุกท่านที่ร่วมงานรู้สึกว่าดุจริงไหมคะ
จริงค่ะ
จริงครับหยอกเล่น
อย่าบูลลี่ตรงนี้
คือ
ไม่เราบองบองมากกว่า
เป็นคนแข็งแรง แต่จริงๆมันน่ารัก ใช่ครับน่ารักมาก แต่เป็นคนเป็นคนแบบ
นางเป็นคนเก่งมากนะคะไม่ใช่แค่นักแสดงธรรมดาอ่าเขาเป็นผู้กำกับเขาเป็นโอ้โหหลายสิ่งหลายอย่าง
เอาเธอแข็งแรง
คือเขามาจากละครเวทีพื้นฐานเพราะฉะนั้น diction เขาพูดแล้วเขาจะชัดเจน
ค่ะ
ชัดถ้อยชัดคำ
แล้วคำถามสุดท้ายนะคะ
อ่ะสุดท้ายแล้วเหรอ
สุดท้ายไม่ค่ะจะไม่
มีหน้าเอาถามได้นะ
ได้ได้ค่ะได้ค่ะหมายถึงคำถามสุดท้ายของคุณบัวของคุณ
อะไร
คุณพี่เลนนั่งรอแล้วนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะบอกขอขอพูดตอนน้องๆเบรกผมอยากจะบอกว่า เรื่องนี้มันไม่มีพระเอก
ค่ะ
มันไม่มีพราย มันมีนักแสดงนำ
ค่ะ